สวัสดีครับ ใน iOS 18 Apple ได้อัปเดตคุณสมบัติในการจับภาพหน้าจอให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ปรับแต่งได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น น่าใช้ยิ่งขึ้น เราไปชมกันเลยครับ ใน iOS 18 เมื่อเราจับภาพหน้าจอแล้วแตะปุ่มบวกที่มุมล่างขวา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา ใน iOS 18 Apple ได้สลับตำแหน่งระหว่างคำสั่งคำอธิบายภาพและเพิ่มสติกเกอร์ครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้เมื่อเราเลือกเพิ่มข้อความคำว่าข้อความจะแสดงขึ้นมา พร้อมกันนั้นก็เพิ่มเมนูใหม่ขึ้นมาด้านบน เพื่อให้เราแตะเลือกรูปแบบได้แล้วครับ เช่น ตัวหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ เส้นขีดกลาง เลือกสี เลือกขนาดฟอนต์ได้ เลือกฟอนต์ที่ต้องการใช้งานได้ โดยมีฟอนต์ให้เลือกเพียบเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถเลือกการชิดขอบได้ ถัดมาเรายังสามารถ Copy ข้อความได้ รวมถึงการลบข้อความ Apple ยังเพิ่มคำสั่งต่างๆในการใช้งานด้วยครับ ด้วยการแตะเปิดเมนู จากนั้นเลือกคำสั่ง ตัด คัดลอก วาง ทำสำเนา หรือลบข้อความได้ด้วยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้ เมื่อเราแตะคำสั่งเพิ่มรูปร่าง แล้วเลือกรูปร่างที่ต้องการ หน้าตาของเครื่องมือก็ต่างไปจากเดิมด้วยครับ จากเดิมจะแสดงตัวเลือกในการปรับแต่งสีเส้นขอบ ปรับขนาดเส้นและสีในรูปทรง รวมถึงความโปร่งใสของสีที่ด้านล่างของหน้าจอ แต่ใน iOS 18 ด้านล่างจะแสดงเครื่องมือต่างๆเหมือนเดิม แต่จะแสดงเครื่องมือปรับแต่งรูปร่างอยู่เหนือรูปร่างที่เราสร้างขึ้น เพื่อให้เราเลือกสีรูปร่าง สามารถแตะเลือกสีที่ต้องการได้ง่ายๆ หรือเลือกจะไม่เติมสีก็ได้ครับ รวมถึงการเลือกสีของเส้นขอบ หรือถ้าไม่ต้องการเส้นก็สามารถเลือกคำสั่งไม่มีเส้นขีดเพื่อเอาเส้นออกได้ จะเลือกสีอะไรก็สามารถแตะเลือกได้ เมื่อเลือกสีแล้วยังสามารถปรับความหนาของเส้นได้ด้วยครับ สามารถปรับแต่งข้อความได้ เลือกรูปแบบ ปรับขนาด เลือกการจัดชิดขอบได้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับความโปร่งใสสีของรูปร่างได้ด้วยครับ ปรับให้ดูเหมือนมองทะลุผ่านได้ ให้สีพื้นหลังดูโปร่งใสยิ่งขึ้น ปรับได้ตามใจต้องการ ไม่เพียงเท่านั้น สามารถแตะ Copy รูปร่างได้ เมื่อ Copy แล้วสามารถแตะแล้วลากเพื่อเลือกวางตำแหน่งได้ รวมถึงการลบรูปร่าง และแตะเมนูรูปจุด 3 จุด เพื่อเปิดคำสั่งเพิ่มเติมในการจัดการกับรูปร่างได้ด้วยครับ การออกแบบใหม่นี้ทำให้การใช้งานง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และคล่องตัวยิ่งกว่าเดิม เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 18 แล้วไปลองใช้งานกันได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ